สวัสดีครับ อยู่กันกับวิดีโอ training สาม ดี FastView นะครับ กับหัวข้อที่ เก้า การแยกชิ้นงานด้วยคำสั่ง Disassembly หรือว่าคำสั่ง Explode นะครับ คำสั่ง Disassembly เนี่ยในส่วนของตัวโปรแกรม สาม ดี FastView เนี่ยจะอยู่ที่เมนู Advanced แล้วก็เลือกในส่วนของตัว Group Disassembly บริเวณนี้เลยนะครับ ทั้งกลุ่มเลย ในส่วนของตัวคำสั่งตัวแรกที่จะแนะนำนะครับ เป็นคำสั่งชื่อว่า Auto นะครับ แล้วก็จะตามด้วยค่าของแกนนั้นๆ อย่างเช่น x บวก ก็คือจะทำการ disassembly ไปทางด้านแกน x นะครับ ฝั่งบวกเนอะแล้วก็ฝั่งลบ Auto นี้ก็จะเป็นถ้าเป็น y นะครับ ก็จะเป็น y ฝั่งบวกกับฝั่งลบเช่นเดียวกัน z ด้วยนะครับ บวกลบ แล้วก็คำสั่งสุดท้ายจะเป็น Auto ฝั่ง x y z ทั้งหมดเลยสามารถเลือกได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว Model Tree ตัวนี้เราก็ทำการเลือก ทั้งหมดนะครับ แบบนี้เราก็เลือกใช้งานคำสั่ง ในส่วนของตัวอันนี้ตัวอย่างเช่นผมเลือกเป็น Auto X บวกนะครับ โปรแกรมก็จะทำการแตก disassembly ออกมาเป็นแบบนี้ให้นะครับ ผู้ใช้งานก็สามารถซูมเข้าไป select ชิ้นงานเพื่อทำงานต่อได้ทันที ถ้าต้องการจะคืนค่าเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ disassembly นะ ก็คือเลือกไปที่คำสั่ง revert all นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคืนวัตถุให้แบบนี้ ในส่วนของตัวถ้าเป็นแกน y นะครับ ก็สามารถทำการแตก part ได้เช่นเดียวกันนะก็คือเลือกในส่วนของตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ตัว Auto y บวกหรือ y ลบก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวถ้าเลือกเป็นในส่วนของตัวคำสั่ง Auto แบบ x y z นะครับ เวลาที่เราทำการเลือกวัตถุแล้วก็ทำการ disassembly ตัวโปรแกรมจะทำการแตกออกมาทั้ง สาม แกนพร้อมๆกันนะครับ ส่วนระยะที่ตัวโปรแกรมทำการแตก part ออกมาแบบนี้เราสามารถปรับได้นะครับ โดยการเลือกไปในส่วนของตัวคำสั่ง interval บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนค่า อย่างเช่นอยากจะขยับแค่ สิบ ก็ทำการพิมพ์ สิบ ได้เลย enter หนึ่งครั้งนะครับ พอเลือกชิ้นงานนะครับ แล้วก็ทำการใช้คำสั่ง auto disassembly นะครับ โปรแกรมก็จะทำการแตก part ระยะก็จะแคบลงแบบนี้ มาต่อในส่วนของตัวคำสั่งถัดไปนะครับ เลือกคำสั่ง select นะครับ เราสามารถทำการเลือกวัตถุนะครับ แล้วก็ทำการ assembly เฉพาะบริเวณนั้นๆได้ด้วยนะครับ วิธีการก็คือเราจะเลือกที่ part เลยนะครับ โดยการคลิกที่ Model Tree หรือตัวชิ้นงานในหน้าจอก็ได้ นะครับ ถ้าต้องการจะคลิกที่ตัวชิ้นงานเนี่ยก็สามารถคลิกนะครับที่ตัวชิ้นงานแล้วก็กด Control นะครับ คลิกที่ชิ้นงานตัวอื่นนะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วเราก็คลิกคำสั่ง selected ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกตัวคำสั่ง การแตก assembly แบบ auto ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น x เหมือนเดิมนะ ตัวโปรแกรมจะทำการแตกแค่เฉพาะวัตถุที่เราทำการเลือกมาให้แบบนี้นะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวคำสั่งที่ชื่อว่า linear นะครับ linear จะช่วยในเรื่องของตัวการแตก part assembly ตัวนี้ ด้วยการที่เราทำการเลือกวัตถุก่อนนะครับแล้วก็เลือกใช้คำสั่งตัว linear เนี่ยจะโชว์ขึ้นมาเป็นรูปบล็อกนะครับที่ตัวโมเดลเลย อย่างเช่นเราต้องการจะแตกไปที่แกน Z หรือว่าแกน Y นะครับเอาเมาส์ชี้ตรงลูกศรของแกนนั้นๆนะครับแล้วก็ทำการคลิกที่ตัวลูกศรได้เลยนะครับคลิกค้างเอาไว้แล้วก็ทำเอาเมาส์ขยับออกมาเนี่ยจะเป็นการดึงออกแบบนี้ เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานสามารถแตก part โดยการ manual แบบนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว sphere นะครับเช่นเดียวกันลักษณะการใช้งานคล้ายกันนะครับเลือกที่ตัวโมเดลก่อนเลือกตัว sphere นะครับจะออกมาเป็นรูปทรงกลมแบบนี้ในส่วนของตัว sphere เองก็จะมีผลพวงกันทั้งสามแกนทั้ง x y แล้วก็ z นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคำสั่ง revert selected นะครับก็คือเราจะ revert เฉพาะแกนนั้นๆได้หรือวัตถุชิ้นนั้นๆได้นะครับตัวอย่างเช่นเราทำการเลือกวัตถุนะครับที่บริเวณนี้นะครับโมเดล ทรี อย่างนี้กดชิปค้างเลือกวัตถุทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวคำสั่ง revert selected ตัวนี้นะครับโมเดลเฉพาะที่เราทำการ select ไว้ก็จะทำการคืนค่าตำแหน่งเดิมให้แบบนี้นะครับ คลิปวิดีโอถัดไปจะมีคำสั่งอะไรมาแนะนำอย่าลืมติดตามให้ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ